ตอนนี้เราเข้ามาภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีการนัดรวมตัวกันที่สนามฟุตบอลนะคะ แกนนำนักศึกษาที่นำมวลชนเข้ามาภายในธรรมศาสตร์นะคะก็คือนายภาณุพงศ์ จาดนอกหรือไม้ระยองนะคะในขณะที่รุ้งปรัสยานั้นก็ได้มีการเจรจากับทางมหาวิทยาลัยขอให้เปิดพื้นที่และตอนนี้ที่บริเวณกลางสนามฟุตบอลเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ นะคะไมค์ก็ได้เข้ามาเป็นแกนนำเข้ามาถึงภายในสนามฟุตบอลใหม่ธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุยกับไมค์นิดนึง ไมค์ทำไม ไมค์ ไม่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 คุยไม่นิดนึงคุยพี่แยมนิดนึงเมื่อกี้เพิ่งเข้ามา อ่าอ่าหลังจากที่เข้ามาแล้วตรงนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำอะไรก่อนคะ
ก็เดี๋ยวเราต้องรวมมวลชนนะครับพี่แต่ตอนนี้ฝนมันปรอยนะครับเราคงต้องให้มวลชนหลบไปที่ร่มก่อนเพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะหลายๆคนก็มีอายุมากนะครับเอ่อเราก็ต้องมาวางแผนกันอีกทีนึงพอเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรอรถเครื่องเสียงด้วยที่เพราะว่ารถเครื่องเสียงเนี่ยโดนบล็อกอยู่ที่ปิ่นเกล้านะครับมันเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่รู้สึกว่าเป็นการขัดขวางเราทุกๆอย่างเลยนะครับเราแต่เราคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยครับเพราะว่า จำนวนมวลชนอย่างมหาศาลในวันนี้ผมถือว่าวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งวันที่จะประกาศเริ่มชัยชนะนะครับของประชาชนแล้วก็ของประชาชนไทยครับ
ค่ะเออเราตั้งเวทีที่นี่ไหมคะหรือสนามหลวง
อ่าที่นี่ครับแล้วก็มี สถานการณ์ครับพี่อันนี้ผมตอบไปแล้วครับต้องรอดูสถานการณ์ครับว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังยังคุกคามประชาชนแบบนี้อยู่ก็อาจจะมีคืนวันที่ยี่สิบครับ
รถที่ถูกบล็อก
ตอนนี้ อ่าได้มายัง
ที่ถูกบล็อกนี่ เสียปิ่นเกล้าฮะ
ตอน ตอน
กี่คัน
ตอนนี้ ทีมงานเขาติดต่ออยู่อะครับตอนนี้ไม่ผมผมไม่มีส่วนรับผิดชอบตรงนี้นะครับ
ยังไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่ากี่คัน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
เบื้องต้นนี้แปลว่าตอนนี้เครื่องเสียงก็จะมีปัญหาในการสื่อในวงกว้างใช่ไหมถ้า
ตอนนี้เป็นห่วง
ใช่ครับใช่ครับแต่
ไม่มี
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ่อเราเราเป็นห่วงในส่วนของกลุ่มแกนนำตอนนี้มีการเดินทางมาหรือว่าถูกสกัดอยู่ที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีข่าวรายงานของเรื่องแกนนำนะครับพวกเราทุกคนยังมีเอ่อยัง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 อยู่กันแบบดีนะครับแล้วก็ยังทยอยกันมานะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแกนนำน่าจะน่าจะคงไม่กล้าหรอกมั้งครับกับแกนนำนะฮะแต่ทีนี้ก็ไปบล็อกเรื่องอุปกรณ์แทนนะครับเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบล็อกเพื่ออะไร